คุณรู้ไหมครับว่าสมองของเราเนี่ยมันเหนื่อยล้าได้ตลอดเวลาแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ตาม เพราะว่าสมองนะครับมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ดี เอ็ม เอ็น ครับซึ่งมันเป็นส่วนในของสมองนะครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งไม่ใช้มันมันยิ่งเหนื่อยครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีวิธีพักสมองได้อย่างไร เคยเป็นไหมครับที่คุณเนี่ยนอนหลับพักผ่อนก็ไม่เคยรู้สึกสบายตัว เป็นเพราะว่าสมองคุณเนี่ยมันไม่หยุดคิดครับและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเนี่ยคนคิดเกี่ยวกับอดีตครับความเครียด ความกังวล การเงินการงานความรัก และแน่นอนครับถ้าบังเอิญว่าเราคิดวนเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดโรคเครียด ซึมเศร้า แล้วก็ปัญหาสุขภาพตามมานะครับวิธีการผ่อนคลายสมองที่ดีที่สุดนะครับซึ่งโอป้าก็อ่านหนังสือเมื่อคืน เป็นศาสตร์ของสมองที่รู้จักหยุดพักนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำสมาธิจดจ่อบางท่านอาจจะนั่งสมาธิ แต่บางท่านทำไม่ได้ใช่ไหมครับก็อาจจะนั่งอยู่กับเก้าอี้ หรือว่ายืนก็ได้ครับแล้วก็ให้สแกนร่างกายครับใช้ลมหายใจช่วยยกตัวอย่างเช่นพอเวลาที่คุณสูดหายใจเข้านะครับแล้วก็สูดหายใจออกให้รู้สึกเหมือนมีแสงสีหรือว่ามีเป็นมวลอากาศบางอย่างเข้ามาแล้วก็ออกไปแบบนี้อ่ะสมมติหายใจเข้านะ หายใจออกก็คือปล่อยออกเหมือนกับว่าให้พลังงานข้างนอกครับมันเข้าไปที่ร่างกายเราแล้วก็ชำระล้างสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเรานะครับแล้วก็ปล่อยออกเวลาที่หายใจเข้าก็หายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็หายใจออกอย่างช้าๆนะครับทำอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็เริ่มสังเกตร่างกายว่ามีจุดไหนของร่างกายเนี่ยที่ยังแข็งตึงอยู่ไหมถ้ามันยังแข็งตึงก็หายใจแล้วก็โฟกัสที่อากาศไปที่จุดนั้นครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำบ่อยๆเนี่ยก็จะสามารถจดจ่อได้ดีขึ้นคนที่ใช้เทคนิคนี้นะครับมีแบบเยอะมากเลยครับสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์คนสำเร็จระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองเอาไปใช้ดูนะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ